เราไม่เคยเข้าใจเลยไอ้คำที่ว่าหมาคือเพื่อนที่ดีที่สุดของมนุษย์จนกระทั่งเรามาเจอด็อบบี้เราเคยสงสัยว่ามันจะเป็นเพื่อนได้ยังไงวะไอ้คนที่แบบสนิทกับหมารักหมามากๆคุยกันก็ไม่รู้เรื่องทำกิจกรรมกับเราก็ไม่น่าจะได้แต่พอเราได้มาเลี้ยงได้มาดูแลไอ้ด็อบบี้เนี่ยทำให้เราเข้าใจคำว่าหมามันคือเพื่อนที่ดีที่สุดจริงๆจนตอนนี้เราไม่ได้มองว่าด็อบบี้มันคือหมาหรือสัตว์เลี้ยงอะแต่มันคือเพื่อนของเราที่นอนด้วยกันทุกคืนเล่นด้วยกันทุกวันและไอ้คำที่ว่าไม่สามารถคุยกันได้อะจริงๆเราว่าเรากับหมาเนี่ยสามารถสื่อสารกันได้แบบเข้าใจกันโดยที่ไม่ได้ใช้ภาษามนุษย์นะทุกคนแต่มันคือภาษาที่เวลาเราเศร้ามันก็จะรู้ว่าเราเศร้ามันก็จะคอยมาเล่นหรือเวลาเราเหนื่อยแค่มันวิ่งมาให้เรากอดก็เหมือนเป็นประโยคที่ว่าเอ้ยวันนี้เหนื่อยแล้วสู้ๆนะไอ้มนุษย์มันก็ทำให้เราหายเหนื่อยได้หรือวันที่เราไม่รู้จะทำอะไรกิจกรรมว่างๆที่ไม่ได้มีแผนเดินทางการได้อยู่กับด็อบบี้เนี่ยมันก็ทำให้เราหายเบื่อหายเหงาแล้วในแต่ละวันที่ด็อบบี้เนี่ยมันชอบมาคอเคลียร์ชอบมานอนตักมันก็ทำให้เรารู้ว่าเออมันมีคนที่มันรักเราจริงๆว่ะแบบว่าไม่น่าจะไปไหนก็คือไอ้เจ้าตัวน้อยเนี่ยแหละมันก็เลยทำให้เราเข้าใจหนึ่งอย่างจากการที่ได้เลี้ยงด็อบบี้ก็คือหมาคือเพื่อนที่แสนซื่อสัตย์และดีที่สุดของมนุษย์
มีตัวนี้ได้ไหม มีตัวนี้ไปด้วยได้ไหมฮะ ให้ให้ดับบี้ไปด้วยได้ไหม หรือว่าเพื่อนดับบี้ด้วยได้ไหมฮะ มีดับบี้ไปด้วยได้ไหมนะ